มา คืออันนี้เราจะเป็นทีมไซส์ M หมดเลยนะครับ ไซส์ M ก็ได้นะ ทีมไซส์ M หมดเลยนะครับ
The Vogues, the Ultra Rares, and finally,
อันนี้จะไปรีวิวปืน กลบ้างนะ <laughs> ปืนกลที่แบบ
the Overdogs.
มี skin เนี่ยมันแจกมา
And they are off!
แต่จริงๆแล้วมันก็ไอ้นี่ได้หมดอะมา อืม skin อะไรมันก็ยิงดีเหมือนกันหมดนะครับ
Welcome to Quick Cash. Our contestants will need to gather the cash faster than the rest.
โดด ไปเลย
If they hit the goal first, they can bask in glory.
โน้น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 
Scotty's called it.
ไม่ด่าน นี้เป็นด่าน
Time to see who has the speed and the strategy.
ด่านผมเล่นไม่ซ้ำเลยนะครับ โอ้โหเสียงกระจกแบบ มา โอ้โหสปริงอีกแก
The Overdogs are sniffing around Vault one.
นะครับ อะไรวะน่ะฝั่งนู้นเหรอ เฮ้ยหลังหลังหลังเข้า
It's on, Scotty. We've got our first elimination. The action is sure to ramp up now.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
This is what it's all about, partner.
ชิบหายแล้ว
A setback for the Vogues. Let's see whether their remaining contestant is dressed to impress.
ดูเพื่อนก่อน ไปเพื่อน โอ้โห เอาอีกแล้วเหรอวะ ยืนนิ่งอีกแล้วนะครับ โอเคมาแล้วโอเค โอเค เออ นั่นแหละ ได้ exit ไปนะครับ เรา
The Ultra Rares will need to try again. Team wipe.
Stay close.
ไปดิเพื่อน มีไหม ไม่มีนะครับ
The Ultra Rares are back and ready to avenge that team wipe.
เฮ้ย ข้างบนปะวะ เออ เอาไอ้นี่ไปแปะกับที่ตรงนู้นเนาะ
Time to bounce.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่เงย อยู่ตัวเล็กว่ะ ก็ปล่อยกล่องก่อนเพื่อน โอเค ไม่มีใครนี่เลยนะ แม่งเอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ อยากลงมาก็ลงมา แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ มานั้นเลยนะครับ เอ้ย แม่งเอ้ย ช้าอีกนะครับ
The Overdogs are looking to make a name for themselves.
อ่ะ สองนะ เอาแล้วแม่งบัง ปลาอีกนะครับ
First cash out started.
Throwing a goo grenade.
เฮ้ย นั่นแหละ
The Overdogs have ditched the leash with a tenacious turnaround.
Complete team wipe for the Ultra Rares.
Too bad, because winning is the true collector's item.
นั่นแหละ แค่นั้นเลย ไม่ต้องอะไรมาก ตรงนี้ใช่ไหม
Throwing some goo.
The Ultra Rares are back.
Hop on up.
แตกนะครับ แคมป์ดิ แคมป์ไง แคมป์ไง มีเปล่า มีเปล่า นะครับ มีหรือเปล่า
Goo grenade out.
เป็นของเราแล้วนะ ครับ
Goo grenade set. Throwing goo grenade.
แคมป์แน่นขนาดนี้
Throwing some goo.
เฮ้ย เออ ดียังไง
The Ultra Rares will need to reboot.
เฮ้ย
Team wipe.
I'm sure they're hoping those wipes will be few and far between.
เดี๋ยวมันก็ลง เดี๋ยวมันก็ลง
Precisely, you're on the money.
เดี๋ยวมันก็ลง เดี๋ยวมันก็ลง ไม่ไหวอ่ะ
Jump pad deployed.
The Ultra Rares are respawning.
เฮ้ย
They'll need to make those team wipes the exception rather than the rule.
เรียบร้อยว่ะ ไอ้มันไม่มีอยู่วะเนี่ย แม่งกำลังยิงมันๆเลย
Our first cash out goes to the Overdogs. Let's see whether they can keep that momentum going.
เรียบร้อยครับ สองไหม
Advance to Vault two.
เลขสองดีกว่าเพื่อน มาครับ มาครับ มาเลขสองแล้วไง มาเลขสองแล้ว โอเค ยังไม่มีใครมาด้วยนะครับ เสร็จเราเลยอันนี้
The Overdogs are crowding into Vault two.
โอเค โอ เค
Goo grenade set.
นะครับ อย่างนี้เลย อย่างนี้ก่อน อย่างนี้ก่อน เอา ซุ่มในป่าได้ไหมวะ ภาพยังสุดอะ เอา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 
I honestly envy that last remaining contestant on the Vogues.
เออ
I always love that spotlight.
หนี ชิ่ง
A bit of virtual catastrophe for the Vogues.
ไปแล้ว
Team wiped.
ไม่มีแมปเล็กๆให้ดูนะครับ เป็นแบบไอ้นี่เลยอะ ไป ไปครับ ไปครับ ที่เนี่ยแหละ ที่เนี่ยแหละ
The Vogues are back on the scene.
นี่นี่เออ
The Overdogs have kicked off a cash out.
Goo grenade out! Goo grenade set!
โอเคนะครับ มาปะวะ มันอัดระเบิดเข้ามาเลยนะครับ อือหือ แตก เพื่อน แม่งระเบิด พวกเอ้ย มันยิงทิ้งแล้ววะ แต่มันก็เจ็บอะแต่มันก็เจ็บอะ กาดไปดิ
The Vogues have been rattled. Team wiped.
แม่งเอ้ยมันจะดีเหรอเพื่อน มันจะดีเหรอ
The Vogues have recovered and respawned.
ฉุกเฉินกรณีฉุกเฉินโดดไปแล้วครับผม เอ้ย พังกันแบบพัง แล้วนี่มันยังเหลือแท่งหนึ่งครับ โอ้นี่เราจะคล้องหมดเลยปะเนี่ย ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
Time's up and the curtain falls on this match.
วินเลยว่ะ ผู้แบบคนอื่นไม่ได้เลยนะครับ
One of our teams have just paved their way to fame.
เกิน คนอื่นคือ แบบไม่ได้เลย
Congratulations to our winners.